สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่น Squid Game NPC นะครับ แต่ตอนนี้เกมนี้เขาอัปเดตใหม่นะครับ ไปดูกันนะครับว่าเกมนี้อัปเดตอะไรมาบ้าง นี่นะครับ เกมกุ้งแต่มี เอ็น พี ซี เอาแค่นี้ก็พอ ซีซั่นสอง นี่นะครับทุกคนจะมีแบบนี้ แต่ผมไม่ค่อยชอบไอ้ไฟดับนะครับผมผมไม่ชอบต่อสู้นะทุกคน จำไว้ผมจะ ทุกคนดู ผมจะเพิ่ม เพิ่มตัดผสมลงไปผมจะเพิ่มการบดเข้ามา ผสมก็คือเป็นหกขา เฮ้ยทุกคน ผมผมต้องผสมเข้ามาก่อนผสมมาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวผมขอ การโหวตเอาไม่ใช่เอาสถานะครับทุกคน เอาต่อก็ ไม่ใช่เอาต่อต่อจาก เดี๋ยวผมหาคำว่าผสมก่อนเออนี่ไงผสม ต่อจากการต่อสู้ที่ห้องน้ำ มาครับทุกคนนี่ ผมจะใช้แค่นี้ก่อน นี่แค่นี้ครับผม ผมก็จะหาเพื่อนเล่น นี่นะครับเพื่อนของผม เชิญให้หมดเลยกดรัวๆแต่เพื่อนเขาไม่ชอบเล่นแบบนี้หรือปะ มีใครคิดว่าเกมนี้เป็นยาอ่อนยกมือ ทุกคน ผมเริ่มเป็นผู้เล่นแต่ที่แรกก็คือผมเหลือ Robux แค่สิบสาม แต่ตอนนั้นผมเหลือเจ็ดร้อยผมก็เลยซื้อซะให้เยอะเลย ผมเป็นหมายเลขเพื่อนๆรู้ไหมคะว่ามีศูนย์ศูนย์หนึ่งเต็มกันหมดเลยนะทุกคน ผมงงว่าทำไมเขาให้ศูนย์ศูนย์หนึ่งมาเต็มๆ ทุกคนนี่นะครับ มีใครคิดว่าเหมือนจริงคอมเมนต์มาเลยนะครับ ห้องน้ำผมไม่แน่ใจว่าในหนังมันเป็นยังไงโอ๊ยอะไรมา โอ้ลืมให้ดูว่าอะไร นี่นะครับเขาจะย้ายให้ไปเล่นไฟแดงไฟเขียวครับ รู้ไหมครับเพื่อนๆว่าผสมมามันจะเป็นแบบเล่นม้ามุงม้าหมุนด้วย เดี๋ยวผมดูก่อนว่า ถ้าเราบริจาค สิบ Robux เพื่อนดูดิสาม Robux เองผมไม่ชอบอ่ะ Green Light ผมก็จะบอกว่านิ่งไว้ใส่เขาเลยจะบอกว่าไฟแดงไฟแดงวิ่งไปนะครับ ได้เลยทุกคน มีแต่คนหลงเชื่อ แต่คนอื่นไม่หลงเชื่อ พวกทุกคนอ่ะสงสัยตอนเด็กเขาไม่เคยเล่นพวก Squid Game มาก่อนเนี่ย พวก เอ็น พี ซี อ่ะ มีใครคิดอย่างนั้นยกมือ ถ้าคิดอย่างนั้นน่ะ ก็บอกผมเลยนะคะว่า ผมครับ ผมครับ ผมดูข่าวแบบนี้นะ ชิ โอ๊ย ผมจะบอกว่าดูเพื่อนผมกระโดดแล้วผมไม่เห็นตายเลย ข้างบนนะครับ ผมจะกระโดดให้ดู เพื่อนเห็นไหมผมไม่เห็นตายเลยครับ ดูครับ แล้วก็ผมผมไม่ตาย นี่นี่รอบนี้รอบนี้นี่ผมกระโดดให้ดูเลย นี่ เห็นไหมครับทุกคน มันไม่เป็นไร นี่กระโดดต่อเลยค่อยขยับ แต่กูว่ากูกลัวเขาไม่เห็นผมอะ ไอ้นี่จะเผาเคยไหมเนี่ย โอ้คน <laughs> กระโดดรอเลย ทุกคน ผมจะบอกนะครับว่าสีแดงคืออะไร สีแดงนะครับเพื่อนๆมันคือ นี่เขาจะบอกพรุ่งนี้นะครับ ส่วนสีเขียวนะครับ มันจะคืออย่างนี้ นี่นะครับ ถ้ามันหมดเวลาเขาจะบอกว่าหมดเวลานะครับ ตอนนี้จะหมดเวลาแล้ว แล้วเขาก็จะดูนะครับ ว่าผู้ผู้เล่นตัวไหนถูกกำจัด ถ้าผู้เล่นคนที่ถูกกำจัดมันจะเป็นสีดำนะครับ ทุกคนจะหมดเวลาแล้ว แต่กูก็วาตาโคตรเหล่ดิ ยังไม่รู้เรื่องเลยหรอกูกลัว คือทุกคนดูครับเดินตายตายหมดแล้วครับ พี่จ๋าทำอะไรอยู่ ทุกคนผมมาโหวตนะครับ ทุกคน ทุกคนตอนนี้มันเริ่มเป็นจอแล้วครับ เพื่อนๆนะครับ ผมจะทำตามศูนย์ศูนย์หนึ่งแบบในหนัง Squid Game นะครับ ผมว่าผมจะอยู่เลยอันแรกผมอยู่ทีมธานอสนะอันที่สองผมมาอยู่ทีมพระเอกนะครับ ก็คือพระเอกอะชื่อกีฮุน ทานอสก็ชื่อทานอสแหละ แต่ทานอสน่ะกลัวสุดอะ เพื่อนๆผมจะอยู่ทีมโอก่อน ตอนนั้นน่ะศูนย์ศูนย์หนึ่งเขาอยู่ทีมโอก่อน ทีนี้เออ เฮ้ยเพื่อนทุกคนเหมือนทีมโอมันจะเยอะขึ้นอะ แต่ผมจะทำตามศูนย์ศูนย์หนึ่งในออนไลน์อะ ทุกคนดูนะครับว่ามันยังไงเดี๋ยวผมจะรอให้มันเวลามันหยุดก่อน นี่ครับทุกคนดูนะครับทุกคนดู นี่นะครับทุกคนแล้วดูนะครับ นี่นะครับนี่มันก็จะเปลี่ยนแล้วนี่นะครับนี่ก็จะไม่เปลี่ยน เฮ้ยคนเวลาจะหมดนี่ดูทีมทันนัดก่อน ถ้าโหวตโหวตต่อจากฝึกขาจะเล่นเป็นกีฮุน ทุกคนป้ายโอสมจริงมาก คือจะบอกว่ามันดีอ่ะ ป้ายโอนี่ โดเมนใครชื่อโดเมน ถ้าเฮ้ย เฮ้ยเหมือนนาร้อนจริงๆเลยว่ะ ผมสีผมเหมือนนะ แต่ บอกว่าเพ เพหนึ่งห้าเก้า หนึ่งเจ็ดสาม เฮ้ยเขาเอาป้ายตัวเองเหรอ คือทุกคน นั่นน่ะต้องเล่นตักจีเลยนะ ถึงกับเรื่องเล่นตักจี เฮ้ยทุกคนทีมโออ่ะมีเยอะกว่าทีม X อ่ะทีม X หนึ่งคนแต่การต่อสู้ในห้องน้ำผมบอกเลยทุกคนผมไม่กล้าต่อสู้กับใคร เพราะว่า ผมกลัว เฮ้ยเฮ้ย <laughs> เหมือนในเหมือนในหนังเหมือนในละ เหมือนในการ์ตูนเบเบ้เลยทุกคนดู หน้ากาก X หน้ากาก X เบเบ้ X ที่จริงบ้านผมมีเบเบ้ X อยู่นะครับแต่มันเป็นของปลอม ทุกคนดูข่างของ ทีม X อีหน้ากาก X อ่ะอย่าอย่าให้พวกเราตายหน้าหน้ากาก X โอเคครับพี่ ยี่เล่นม้าหมุนเหลวมาหมุนบ้านที่ไหนนะฉันเคยเล่นมาก่อน โอ้ยไอทีมไอแก๊งโอเอาแก๊งวงกลมด่าไหมวะเฮ้ยแก๊งวงกลม ไอแก๊งกากบาทคนเดียวนี่จะจะด่าฉัน เฮ้ยด่าด่าเพื่อนฉันทำไมวะ เฮ้ยทุกคนเสร็จแล้ว เฮ้ย คนอื่นตายหมดแล้วเดี๋ยวบงว่าทีมมาต้องตายด้วย มีเด็กศูนย์ศูนย์หนึ่ง เพื่อนเลยนะครับมันมันซูมได้ด้วยอ่ะ เนี่ยทีมผมเนี่ยผม อุ้ยทุกคน ตั้งแค่นี้อ่ะไม่มันอ่ะ ผมต้องได้เล่นม้าหมุนแล้ว เฮ้ยทุกคนจะหมด เวลาเวลาเกมจะหมดแล้วเย้ จะบอกว่าผมอยู่อุบลนะ ใครมาขอถ่ายก็มาขอถ่ายนะเขาไม่ได้เป็นพิซีตลอดเวลา โอ้ยทุกคน มาโหวตกันอีกทุกคนเพื่อนๆคิดดูมาโหวตกันอีกนะครับ มา มี อ่าเข้าไปเว้ยเข้าไปทีม X แล้ว เฮ้ยมีทีมมีทีมทางเราเข้ามา ทีมทางเราเข้ามาจะจะบอกให้ในทีม O นี่เป็นมาทีม X บ้างเพราะว่า ทำตามกฎเกมวุ้ยทำตามกฎในเกม Squid Game ออนไลน์ การแต่การยิงปืนอ่ะผู้เพื่อนรู้ไหมครับว่าผมอ่ะไม่ชอบเล่นการยิงปืนเพราะว่าการยิงปืนใส่ผู้คุมอ่ะ ผมอ่ะกลัวจะโดนยิงด้วยตัวเองด้วย โอ้ Robux ผมเหลือแค่สิบสามเปอร์เซ็นต์เอง Robux ของผมเนี่ยแต่แบตผมเหลือสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ Robux ผมเหลือสิบสามบาทเอง เย้ โอ้โหเขาเปลี่ยนไปนะเลย เฮ้ยทุกคน เฮ้ยมันปล่อยภาพมือให้เราเลยอะ เอ้าทางเราก็มาอยู่ด้วยเหรอ ปกติทางเราไม่ได้อยู่ทีมนี้เนาะพวกเรา ทุกคนรู้ไหมครับว่า ทางเราน่ะไม่มีทางของทีม X นะ ทางเราอยู่ทีม O ตลอดเวลา เพื่อนๆที่ดู Squid Game ในออนไลน์เพื่อนจะเห็นนะครับว่าตอนบวชรอบที่หนึ่งทางเราก็กดปกติแต่รอบที่สองทางเราใช้ปากกดสงสัยทางเราคนหิวข้าวนะครับ เออทางเราคนหิวข้าวแล้วหนูก็ ผมว่าทางเราคนหิวข้าวทางเราก็เลยเอาปากสุบจุบ จุบปุ่มกด
เขาไม่หิวข้าวเขากวน
อ๋อไม่ใช่ครับทุกคนที่จริงเขากวนนะครับเขาไม่ได้หิวข้าวเขากวนเพราะว่าแล้วเขาก็บอกว่าแล้วเขาก็ทำเหมือนผู้คุมแล้วก็ผ่าน อุ้ย นี่ทุกคนผมจะมาพาทุกคนเลยพักพักพักให้ตายหมดเลย จบชีวิตเลย ทุกคนแต่ผมไม่เห็นปืนแต่ผมไม่รู้เฮ้ย เพื่อนสาม หนึ่งสองสามสี่ เข้ามาเลย ทุกคน โอ้ทุกคน เปิด ชื่นชวนจ้า ที่จริงผมไม่เข้าใจนะครับว่าโหวตตอนไหน ขอโทษด้วยนะครับ ว้าย ผมอันนี้ผมไม่ทันตั้งตัวดิหนึ่งสองสองพี่โอ้สองสอง สาม สี่เฮ้ย หนึ่งสองสาม สี่เฮ้ยสี่แล้วคนสี่แล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยคนไม่ให้เข้า เรียบร้อยแล้ว โอ้ ไหว เฮ้ยทุกคนสองสี่ จุปเปอร์ จุป สองนะตอนนี้สองคน ทุกคนตอนนี้สองคนเว้ย ผมจะเล่นเกมนี้ให้จบไปเลย สิบสี่นาที อุ้ยเฮ้ยทุกคน ทุกคนถ่ายไปแล้วทุกคน โอ้ย ทุกคน เออคิวพิงคิวเกมจบ คนแมวเป็นคนบอกเหรอ รู้สึกก่อนดิผมเพิ่งเล่น ถ้าหนึ่งคนคงไม่ใช่ สองอีกแล้ว นี่หนึ่งสอง อีทาน้องมันจะตายไหมวะ เฮ้ยเนี่ยเฮ้ย นี่ทีมทานอสเอ็กโอ ทุกคน ผมชนะแล้ว ผมต้องห้ามแพ้ขาดแต่ตอนนี้มันมีการต่อสู้ในห้องน้ำเว้ย
เอาผ้าฉันไปทำไม
ขอโทษด้วยครับ
หาแล้วนะหนังสือเดี๋ยววันไหนอะ
โทรศัพท์เปิดปิด
วันไหนอยู่บ้านเนี่ย
ที่มีเสียง
เดี๋ยววันที่สิบสี่อยู่บ้านเนี่ยมาหาคัดออกนะโชว์หนังสืออะไรไม่ใช้
ขอโทษนะครับที่มีเสียงขอโทษนะครับที่มีเสียง
นะลูกนะคัดนะลูกนะคุณแม่บอกนะครับ
เฮ้ยก็บอกก็จะพูด ทุกคนจะมาบริจาค
เอา
ถ้าถ้าบริ ทุกคนต้องบอกเลยนะคะถ้าผมบริจาคตัวนี้ไป และเขาจะ ว่าต้องคอมเมนต์ด้วยครับว่า ถ้าผมถ้าผมบริจาคไปผมจะมีไอเทมอะไรบ้างก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ ใครที่เคยบริจาคฝากคอมเมนต์ด้วย คนมันไม่มีเวลา เฮ้ย ตีกันเหรอ แล้วทำไมห้องน้ำเปิดอ่ะ เฮ้ยห้องน้ำเปิด เฮ้ย ตีกันทำไมเนี่ย มันเปิดปิดห้องน้ำอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เอ้ยเอ้ยอย่า พอได้แล้วอย่าทำฉัน ทุกคนใครตีพี่ โอ้ยผู้เล่นหนึ่งห้าหกอ่ะใครอ่ะ เฮ้ย ทุกคน ทุกคนผมจะลองใช้เกมเดียวนะ มันจะเป็นยังไง ถ้าผมลง มาทุกคนไปเล่นเกมแกะน้ำตาลกันแต่เกมแกะน้ำตาลผมจะให้มันเหมือน ช่องอะช่อง ช่องอะไรไม่รู้ แต่ผมแหละ ก็จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ